ส่งงานครับ Honda FREED นะฮะโปรห้าพันนะครับ คันนี้จูนน้ำมัน E สิบนะฮะ ก็โปรห้าพันมีตั้งหว่างล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะฮะ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E นะฮะ เดิมสนิทนะครับ หัวฉีดเดิม คันนี้มีล้อสิบห้านะครับ แล้วก็ปลายท่อใบหนึ่งนะครับ หัวฉีดเดิมๆนี่ดีดีอยู่แล้วนะฮะ ใช้น้ำมัน E ยี่สิบ อ่ะโอเค ก็ FREED เนาะอืดหน่วง ทุกอย่างครับ เกียร์ก็เปลี่ยนไว แก้ครบหมดแล้วนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ มา speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ คันนี้มีท่อใบหนึ่งเดิมๆน่าจะอืดมากอะไปแล้ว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 ตลอดยี่แล้วไอ้ยาโอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda FREED นะฮะ ลองดูเรื่องอัตราเร่งนะครับ เป็นยังไงนะฮะแตกต่างกับรถท่านหรือเปล่านะ ก็ <coughs> พีจูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำโอ้ถนนโล่งมากกดหน่อยแล้วกันอ่ะ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนนะฮะ ย้ำว่าจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็จูนนอกสถานที่ก็บวกค่าเดินทางนะครับ โอ้โห ไปยาวเลยเว้ยโอ้โหโว้โหอันนี้เหมือนยางมันไม่เอาถนนเลย เคยผมเคยขับของรถลูกค้าก็ยี่ห้อนี้แหละครับ รุ่นนี้เลยนะฮะ ตอนฝนตกแถไปหลายรอบมาก แนะนำถ้าพี่เจ้าของดูก็เปลี่ยนเถอะ <laughs> save ชีวิตตัวเองนะฮะ อันนี้ไม่ work จริงๆ อ่ะ โอเคเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ก็ ติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับสี่ช่องทางแนบเบอร์ครบหมดแล้วนะฮะ แล้วก็แค่พิมพ์ P จู Remap Honda เจอหมดเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ อ่า Honda FREED นะฮะ โปร ห้าพัน จูนน้ำมัน E ยี่สิบ นะครับ อะไรที่ FREED มันเป็นอะไรที่มันอืด อะไรที่มันหน่วง หรืออะไรที่เกียร์มันเปลี่ยนไว ผมแก้ให้ครบหมดนะฮะ ขอบคุณครับ